สวัสดีครับ พ้อกับ Tae Channel นะครับ นี่มาตัดหญ้าอยู่คูครับ กับคูนาเจ้าของนะครับ พอให้มันเป็นแปนนะครับ ฮกแฮงครับ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ จักมีหยังเนาะครับ เทิงยาวเทิงหนานะครับ เป็นแบบจั่งซี้ล่ะครับ ตัดไป ไกลนิดนึง แต่ว่าก็ตัดไปให้งัวนะครับ เห็น ถึงสิเป็นหญ้าปลูกนะครับ มีหญ้าปลูกไว้ก็สู้หญ้าธรรมชาติบ่ได้นะครับ หญ้าธรรมชาติมันจะมีหลากหลายหญ้านะครับ โปรตีนมันสิหลายกว่าหญ้าเฮาปลูกนะครับ ถึงหญ้าเฮาปลูก ผมปลูกหญ้าในนะครับ โปรตีนมันก็อาจสิ เปอร์เซ็นต์มันก็สิหลายอยู่นะครับ แต่สู้หญ้าธรรมชาติบ่ได้นะครับ หญ้าธรรมชาติมันสิปนนะครับ โปรตีนน้อย โปรตีนหลาย มันสิปนไปเรื่อยๆ บ่เบื่อนะครับ เทิงโปรตีนมัน ผมว่าน่าสิสูงกว่าหญ้าปลูกนะครับ หญ้าธรรมชาติ เทิงมาเบิ่งนานำนะครับ อันนี้จะเป็นเทิงดำนะครับ ดำไว้ เทิงดำ เทิงเหลืองนะครับ หว่านปุ๋ยไปเริ่มเหลืองมาแล้วครับ เป็นคือกันนะครับ หญ้าอันแดงๆนะครับ นี่ครับ หญ้าดอกแดงๆนะครับ ขึ้นหลายครับ กับหญ้านี่ไหมครับ เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่ครับ มันเป็นเขี้ยแล้วก็เป็นดอกนะครับ แฮงหลายครับ อยู่ไฮ่นาเต็มอยู่ ดูครับ นี่ไหมครับ มันจะเป็นเขี้ยๆ ก็ยังผักบุ้งนะ แต่มันเป็นดอกน้อยๆ ครับ เบิ่งตัดหญ้าครับ รถก็จอดอยู่พุ้น แบกไกลนิดนึง แต่ว่าก็ดีอยู่ครับ มื้อนี้มันมีเมฆนะครับ มีเมฆแดดก็เลยทันได้ออกมานะครับ พุ้นว่าทันได้สุดอยู่ครับ ตัดไปแล้วทันได้สุดอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดให้มันเป็นแปนครับ ถ้าสิตัดถิ่มก็ตัดถิ่มได้นะครับ แต่ว่าก็เสียดายนะครับ ถ้าสิตัดถิ่มไปมันก็ตัดง่ายครับ แต่ว่าก็ตัดให้งัวกับเจ้าของก็แบกไกลจั่งซี้แหละครับ แต่ว่ามันหลากหลายหญ้าเนาะครับ ถึงสิให้แต่หญ้าในที่เจ้าของปลูก เดี๋ยวงัวมันก็สิเบื่อนะครับ มีหญ้าธรรมชาติปนหญ้าคูแทไปนำนะครับ มาดูหญ้า มาดูข้าวนำนะครับ ข้าวหว่านปุ๋ยไปได้ประมาณสิเป็นเดือนแล้วครับ เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วครับ ว่าสิมาฉีดฮอร์โมนอยู่นะครับ แต่ว่าสองสามมื้อนี่ฝนมาอยู่ครับ มา ตกมาพอให้ดินซุ่มนะครับ บ่ได้พอให้มันหง น้ำมันยังได้หน่อยอยู่ครับ ว่าสิฉีดฮอร์โมนนะครับ เทิงปีนี้ว่าสิลองปุ๋ยนะครับ ซื้อปุ๋ยผงมาครับ ลองปุ๋ยเบิ่ง ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับ 30-55 นะครับ ว่าสิลองมาฉีดเบิ่ง อันนี้หว่านปุ๋ยเม็ดไปแล้วนะครับ เทื่อหนึ่ง มันก็เริ่มเหลือง ใบเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับ ซุมเขียวก็เขียวอยู่ครับ ว่าจะลองฉีดเนาะครับ ซื้อมาลองเบิ่งครับ ปีนี้ แต่ว่าปุ๋ยเม็ดนี่หว่านแล้วครับ หว่านสิเป็นเดือนแล้วเนี่ย ก็เลยซื้อปุ๋ยผงมาหว่านนะครับ กับฮอร์โมนนะครับ อาจสิฉีดพร้อมๆ กันก็ได้ เอาครับ บรรยากาศ มาตัดหญ้าให้งัวครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันฮกครับ คือจั่งซี้ล่ะครับ ผู้แท้ฮกโพด ยามเจ้าของย่างมาเบิ่งนา มันย้านเนาะครับ จักมีงูมีหยัง ตัดให้มันเป็นแปนไปจั่งซี้ล่ะครับ